การประเมินผลการปฏิบัติงาน การพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายชัยวัฒน์ ชัยสงคราม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รับเงินเดือนในอันดับ คศสาม อัตราเงินเดือน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ บาท โรงเรียนเทศบาลสี่ อมร สะเพียรชัยอุทิศ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองชัยภูมิ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยมีการศึกษาคำอธิบายรายวิชา วิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญ สอง การออกแบบการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและท้องถิ่น สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย โดยเน้นทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์การมีส่วนร่วมของผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยและความแตกต่างระหว่างบุคคล สี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมและมีรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสร้างเว็บไซต์จาก Google Site การสร้างเว็บไซต์จาก wix ดอท คอม การใช้ Google Form การใช้ Google Doc Google Slide Google Sheet การใช้โปรแกรม Scratch การใช้โปรแกรม Canva การใช้เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี การใช้เว็บไซต์ แมคโคส ดอท ไมโครบิต ดอท โอ อาร์ จี การสร้างแอปพลิเคชันจาก Glide App ห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ พัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย ประกอบด้วยแบบทดสอบออนไลน์ ประเมินโดยใช้โปรแกรม สิบ เกรดในการตรวจกระดาษคำตอบ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงจากการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน หก ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ในรูปแบบวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาสมรรถนะการคิดแบบอัลกอริทึม เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับสื่อการสอนออนไลน์ เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และเอื้อต่อการเรียนรู้ แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำเอกสารประจำชั้นอย่างเป็นระบบถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการแก้ปัญหา การเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนประจำชั้นไว้ในระบบออนไลน์ และเผยแพร่ข้อมูล เพื่อเป็นการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ผู้ปกครองและครู สามารถแก้ปัญหาได้ทันที ในรูปแบบการเช็คชื่อออนไลน์ของนักเรียน ชั้น ม หนึ่งทับสอง ผ่านเว็บแอปพลิเคชัน โดยส่งข้อมูลผ่านไลน์กลุ่มของห้องเรียนทุกวัน สาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงาน ศึกษาสภาพปัญหาแนวทาง ขั้นตอนและวิธีการในการเตรียมขยายชั้นเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงเรียน โดยการจัดทำเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท สะเพียนชัย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน การจัดทำวิดีทัศน์ วารสาร ป้ายต้อนรับ ป้ายแสดงความยินดีในกิจกรรมต่างๆ ดูแลระบบการวัดผลประเมินผลการเรียนออนไลน์ของโรงเรียน สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง จัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จัดทำแผนการพัฒนาตนเอง พร้อมทั้งกำหนดแผนการอบรมในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อบรมการสร้างความรู้ความเข้าใจระบบพัฒนาผลงานและการขอมีวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่ อบรมออนไลน์การสร้างแอปพลิเคชันสำหรับใช้ใน iPad สอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ นำความรู้และประสบการณ์จากการทำ พี แอล ซี มาวางแผนปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สาม การนำความรู้ ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ พัฒนาตนเอง เพื่อให้มีทักษะ ความรู้ และความสามารถด้านวิชาชีพ การพัฒนาเว็บไซต์เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ การสร้างเพจ เฟซบุ๊ก การสร้างห้องเรียนออนไลน์ การสร้างบทเรียนผ่านเว็บสำหรับการค้นคว้า การออกแบบการเขียนโค้ด และการเขียนโปรแกรมต่างๆ ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาสมรรถนะการคิดแบบอัลกอริทึม เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับสื่อการสอนออนไลน์ หนึ่ง สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ พบว่านักเรียนบางคนมีปัญหาในการเรียน ตามเพื่อนไม่ทัน และนักเรียนมีความรู้สึกว่าเนื้อหาที่เรียนยากเกินไป เนื่องจากต้องคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาจึงไม่สามารถจะเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ ดังนั้นการพัฒนาสมรรถนะการคิดแบบอัลกอริทึมเกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม จึงเป็นการฝึกสมรรถนะด้านการคิดอย่างเป็นระบบ และสามารถแก้ปัญหาได้แบบเป็นลำดับขั้นตอน สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษารูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ซึ่งมีกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ การค้นหา การตีความ การระดมความคิดเพื่อการแก้ไขปัญหา สร้างต้นแบบและทดลอง การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ดำเนินการสร้างแบบฝึกกิจกรรมออนไลน์จากโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กิจกรรมที่ หนึ่ง เรื่อง เขาวงกตสุดคลาสสิก กิจกรรมที่ สอง เรื่อง Disney Infinity Play ดำเนินการสร้างแบบการเขียนโปรแกรมด้วยบัตรคำสั่ง สร้างแบบวัดสมรรถนะการเรียนรู้ เรื่อง การออกแบบและเขียนโปรแกรม สร้างแบบประเมินความพึงพอใจ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาสมรรถนะด้านการคิดแบบอัลกอริทึมเกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม และขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องมือการทำประเด็นท้าทาย นางสมศรีวิไลรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางอาทิตยาหาญชนะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ และนางสงวนเกตปราง ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ทดสอบการเรียนรู้ก่อนเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับสื่อการสอนออนไลน์ ทดสอบการเรียนรู้หลังเรียน ผู้เรียนประเมินรูปแบบการสอน โดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับสื่อการสอนออนไลน์ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละหกสิบ มีสมรรถนะการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรมผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สอง ผู้เรียนร้อยละหกสิบ มีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรมอยู่ในระดับมาก สาม ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านการคิดแบบอัลกอริทึมเกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนผ่านเกณฑ์สมรรถนะการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม สอง ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม สาม ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรม โดยใช้รูปแบบการสอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับสื่อการสอนออนไลน์